ครับ สวัสดีครับพบกับช่องวิถีคนต่างแดนมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องมาเบิ่ง โรงเรือนองุ่นที่ผมสร้างอยู่ บ้านนะครับอยู่ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีโรงเรือนก็ขนาด หกเมตรคูณยี่สิบเมตรนะปลูกองุ่นได้ยี่สิบต้น แต่นี่ผมก็จะปลูกใส่ บ่อซีเมนต์นะพี่น้อง ดินที่ผมผสมน่ะก็มีดินธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ขี้งัวหนึ่งกระคุนะครับ เนี่ยพี่น้องต้นพันธุ์ เอส สี่สิบแปด นะครับ ซื้อมาต้นละสามร้อยห้าสิบบาท ก็งามในพอสมควรนะ เนี่ยก็ปลูกวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับช่วงนั้นเป็น อากาศร้อนมากนะครับเฮ็ดให้ต้นองุ่นของผมเนี่ยเหี่ยว ตายหลายต้นนะครับได้ซื้อมาสาม ตัวนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่ามื้อนะครับพี่น้อง นี่ก็สิบกว่ามื้อนะครับแต่ก็ใส่ฟางมาคลุม บ่ให้ดินแห้งนะครับพี่น้อง คลุมไว้ ผ้าแสลมก็ข้างเทิงน่ะ กันแดดนะครับบ่ให้ต้นองุ่นเหี่ยวต้นองุ่นลวกนะครับ แต่นี่ก็เป็นเข่งทดลองนะปลูกใส่เข่งไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วพี่น้องงามบ่งามบ่ นี่ เขาทายด้วยผมว่านะครับ เนี่ยเลี้ยงกว่าๆนะกำลังเลี้ยงลำต้นนะครับยังบ่ทันได้ตัดยอด แต่ว่าผมจะ เฮ็ดแบบสไตล์อิสราเอลนะครับบ่เฮ็ดแบบอยู่เมืองไทยนะครับ เอาแบบอิสราเอลดีกว่านะครับพี่น้อง